We make it possible to have this great success.
ทรัมป์ กลับลำไม่สั่งแบน TikTok
TikTok's a tremendous
ไฟเขียวให้ Microsoft เจรจาซื้อกิจการ ย้ำต้องมีรายได้เข้ารัฐ เพราะช่วยให้เกิดข้อตกลง สื่อบราซิลรายงานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำบราซิล ร้องขอให้ผู้นำช่วยทรัมป์ให้ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดี 2020 อียิปต์โต้อีลอน มัสก์พีระมิดไม่ได้สร้างโดยเอเลี่ยน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับ Thai PBS World ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ
และผมเทพชัยหย่องครับ
ค่ะ คุณเทพชัยยองค่ะ คุณเทพชัยคะ <laughs> ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นี่กลับลำแบบเดาทางยากมากเลยนะคะ เกี่ยวกับ TikTok เมื่อวันก่อนบอกว่าจะสั่งแบน
ครับ
แล้วจู่ๆก็บอกว่าไฟเขียวให้บริษัทอเมริกันก็คือ Microsoft เนี่ยเข้าไปซื้อกิจการ TikTok ได้ คืออย่างน้อยให้อยู่ในมืออเมริกันไว้ก่อนนะคะ
ใช่ คุณณัฐาคงจำได้ว่าทรัมป์เนี่ยเคยเขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Art of the Deal ใช่ไหม
ค่ะ
เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับวิธีการที่จะต่อรองจนกระทั่งประสบความสำเร็จในการเจรจาเพื่อได้ผลประโยชน์สุดท้ายออกมาเนี่ย
ดังมาก ค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างเลย
ตัวอย่างของการต่อรอง
ก็ใช่ไหมคือการต่อรองสร้างแรงกดดันปล่อยข่าวทั้งหลายสุดท้ายก็ได้สิ่งที่ตัวเองอยากได้ทั้งที่รู้ว่าปลายทางเนี่ยต้องการอะไรอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็พูดให้มันเกินไปเยอะๆหน่อย
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ไอ้คู่เจรจาหรือว่าคู่ปรับเนี่ย ต้องถอยไปแล้วก็สุดท้ายก็ต้องยอม
ดิฉันเชื่อว่า ByteDance แล้วก็พรรคคอมมิวนิสต์ของจีนคงนึกไม่ถึงนะคะว่าจะมาถึงจุดนี้ที่ในที่สุดแล้วทรัมป์ก็ประกาศเปลี่ยนจุดยืน ยอมให้ Microsoft ซึ่งเป็นบริษัท IT ยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ เข้าไปเจรจาต่อรองเพื่อที่จะซื้อกิจการจาก TikTok จากก่อนหน้านี้ที่บอกว่า TikTok นี่อันตรายคนอเมริกันอย่าไปใช้ เพราะว่าจะถูกล้วงข้อมูลส่วนตัว แล้วก็จะเป็นภัย เพราะว่าข้อมูลเหล่านั้นจะถูกส่งไปให้พรรคคอมมิวนิสต์ของจีน แต่จุดเปลี่ยนนี้น่าจะมาจากวุฒิสมาชิกของพรรครีพับลิกันนะคะที่อยู่ๆก็บอกว่า
ครับ
ต้องเชียร์ให้บริษัทอเมริกันเนี่ยเข้ามาซื้อ <laughs> เพื่อจะได้เก็บฐานข้อมูลจากคนใช้ TikTok เนี่ยให้อยู่ในกำมือของบริษัทอเมริกันค่ะ
ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นชัยชนะทางด้านการเมืองด้านหนึ่งของทรัมป์ก็ได้นะคนอเมริกันไม่น้อยคงเชียร์แหละว่าโอ้ในที่สุดก็สามารถที่จะจัดการกับจีนในเรื่องที่มันถือว่ามีความอ่อนไหวมากเลยก็คือเรื่องของข้อมูลข่าวสารและ
ค่ะ
TikTok อย่างที่รู้กันนะครับว่าในอเมริกาเนี่ยมีคนใช้เกือบ100 ล้านคนอยู่นะครับแล้วถ้าทรัมป์บอกว่าทั้งหมด100
ค่ะ
ล้านคนเนี่ยที่ผ่านมาตกเป็นเป้าของการถูกจารกรรมถูกล้วงข้อมูลส่วนตัว แล้วป้อนไปยังพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยและคนอเมริกันไม่น้อยก็เชื่อคำกล่าวหานี้นะก็ทำให้คนอเมริกันเหล่านี้ก็มีความรู้สึกว่าผู้นำเราก็ใช้ได้เลยนะก็สามารถทำให้ TikTok ยังมีอยู่แต่ว่าเราก็ปลอดภัยจากการถูกล้วงข้อมูลส่วนตัวแล้วล่ะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ Microsoft ก็คงจะยิ้มนะคะอยู่ๆก็ได้ดีลนี้เหมือนกับว่าเข้าทางเลยเพราะว่าจะได้เพิ่มความสามารถในการแข่งขันในโลกโซเชียลมีเดียค่ะไปฟังเสียงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ที่เขากลับจุดยืนว่าเปิดทางให้ Microsoft เข้าไปเจรจากับ ByteDance เจ้าของ TikTok ได้ค่ะ
Called me to see whether or not how I felt about it. And I said, look, it can't be controlled for security reasons by China. Too big, too invasive, and it can't be. And here's the deal. I don't mind if, whether it's Microsoft or somebody else, a big company, a secure company, very, very American company, buy it. It's probably easier to buy the whole thing than to buy 30% of it, because I think buying 30% is complicated. And I suggested that he can go ahead, he can try. We set a date. I set a date of around September 15th, at which point it's going to be out of business in the United States. But if somebody, and whether it's Microsoft or somebody else buys it, that'll be interesting. I did say that.
เขาที่ประธานาธิบดีทรัมป์พูดถึงก็คือสัตยา นาเดลล่านะคะที่โทรศัพท์ไปเคลียร์พูดคุยกับทรัมป์โดยตรงเลยว่า
ใช่ครับ
Microsoft เนี่ยก็ตั้งใจที่จะเข้าไปซื้อกิจการของ TikTok ก็คงจะเห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการใช้ฐานข้อมูลของคนใช้
ครับ
TikTok นะคะ
ผมว่าเป็นวิธีการทำงานที่น่าสนใจมากครับเรานึกภาพว่าถ้าเรื่องแบบนี้เกิดในเมืองไทยแล้วก็เจ้าสัวเมืองไทยโทรไปหานายกเรา <laughs> ปรึกษาเรื่องจะซื้อกิจการของบริษัทต่างชาติสักแห่งหนึ่งนะครับถ้าเป็นข่าวคราวอย่างนี้แล้วนายกออกมาบอกหนุนเต็มที่ให้ซื้อเลยเนี่ยก็คงจะมีความรู้สึกในหมู่คนไทยเนี่ยที่แตกต่างจากคนอเมริกันอย่างมากเลยแต่ว่าในอเมริกาเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าประธานาธิบดีเนี่ยมีอำนาจสูงสุดอยู่แล้วนะครับและที่ผ่านมาอย่าลืมนะครับว่าเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทรัมป์ต้องออกมาเล่นงาน TikTok ก็เพราะว่าก็มีข้ออ้างตลอดเวลาว่า TikTok เป็นเครื่องมือการจารกรรมข้อมูลส่วนตัวจารกรรมข้อมูลทางด้านความมั่นคงของอเมริกามาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีน้ำหนัก ในสิ่งที่ทรัมป์กำลังผลักดันให้เกิดขึ้นนะครับคำถามใหญ่ก็คือว่าแล้ว Microsoft ต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการซื้อกิจการของ TikTok เนี่ย ยังไม่มีตัวเลขที่เป็นทางการนะครับแต่ว่ามีการประเมินแล้วว่า ถ้าคิดกันในโครงสร้างปัจจุบันนี้ทางด้าน การเข้าถึงของตลาดในอเมริกาของ TikTok นะครับกับมูลค่าทางด้านการตลาดเนี่ย มีการ ใส่ตัวเลขตรงที่ประมาณ 200,000 ล้านเหรียญอเมริกัน คิดเป็นเงินไทยนี่2 6 6 6 ล้านล้านบาท
มูลค่าสูงมากนะคะ
นะ ครับ ซึ่งอาจจะเป็นตัวเลขที่สูงมากแต่ว่าทันทีที่ Microsoft ยืนยันว่า จะซื้อกิจการของ TikTok นะครับ มูลค่าการตลาดของ Microsoft เนี่ยราคาหุ้นเพิ่มขึ้นมูลค่าถึง 70,000 ล้านเหรียญ
ไปพุ่งรอรับแล้วนะคะ
<laughs> ขึ้นไปรอแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าตอนนี้เป็นแสนล้านเหมือนกันขึ้นไปแล้วก็แสดงว่าตอนนี้
ค่ะ
Microsoft นี่ก็คงจะเป็น บริษัท IT ที่ถือว่าเนื้อหอมที่สุดแล้วตอนนี้แหละ
ค่ะรัฐบาลจีนก็อาจจะยังงงๆอยู่นะคะคุณเทพชัยว่ามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรแต่ว่า ByteDance ซึ่งเป็นเจ้าของ TikTok เนี่ยก็มีอำนาจในการ ตกลงว่าจะยอมให้ Microsoft เข้ามาต่อรองนะคะแต่ที่เราคุยกันทั้งหมดนี้ดีลนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าจะต้องผ่านกระบวนการพูดคุยต่อรองตามกำหนดที่ประธานาธิบดีทรัมป์ระบุไว้ก็คือจะต้องรู้เรื่องกันวันที่
ครับครับ
15 กันยายนแต่ปฏิกิริยาของคนจีนและรัฐบาลจีนนี่น่าสนใจคือก่อนหน้านี้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็ออกมาบอกแล้วว่าการที่สหรัฐโจมตี TikTok และพยายามที่จะบอกว่าถูกขโมยข้อมูลเป็นการกระทำที่ผิดหลักการการค้าเสรีที่ไปกดดัน TikTok โดยตรง แต่เมื่อมีข่าวว่า ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ TikTok เตรียมที่จะเต็มใจขายให้กับ Microsoft ปฏิกิริยาที่ไม่พอใจนี่ออกมาจากคนใช้คนจีนนะคะ
ครับ
บอกว่าโอ้โหสหรัฐนี่ทำตัวเป็นอันธพาล <laughs> แล้วก็พยายามที่จะครอบงำกิจการของจีนสื่อจีนอย่าง Global Times หรือว่า China Daily ก็บอกว่าสหรัฐทำตัวเป็นโจรเลยที่เข้ามาพยายามที่จะให้มีข้อตกลงนี้เหมือนกับมาดึงบริษัทที่คนจีนเองก็รู้สึกผูกพันไปอยู่ภายใต้บริษัทของสหรัฐค่ะ
ใช่ ครับอันนี้ก็คำถามใหญ่คือที่จีนขู่ว่าจะไม่อยู่นิ่งเฉยจะตอบโต้อเมริกาในเรื่องนี้นะครับคำถามคือว่าจะตอบโต้ยังไง คือถ้าเรามองจากปรากฏการณ์ในอดีตนะครับวิธีการที่จีนตอบโต้อเมริกาในหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็มีความชัดเจนใช่ไหมคุณณัฐาอย่างเช่นทางสหรัฐสั่งปิดสถานกงสุลของจีนในเมืองฮิวสตันเท็กซัสเนี่ยจีนก็ตอบโต้ทันทีด้วยการปิดสถานกงสุลของอเมริกา ในเมืองเฉิงตูนะครับอเมริกันพยายามกดดันสำนักข่าวต่างๆของจีนที่ตั้งอยู่ในอเมริกาด้วยการขึ้นทะเบียนให้เป็น องค์กรทางด้านการทูตนะครับจีนก็ตอบโต้ด้วยการขับไล่นักข่าวอเมริกาที่อยู่ในจีนนะครับอเมริกาประกาศสงครามการค้ากับจีนขึ้นภาษีสินค้าจีนจีนก็ตอบโต้ทันควันเหมือนกันก็ขึ้นภาษีสินค้าอเมริกันคราวนี้อเมริกันไปซื้อ TikTok แล้วนะครับโจทย์ใหญ่ก็คือว่าแล้วจีนจะไปซื้ออะไรของอเมริกาคุณนะ
นั่นน่ะสิคะ ตอนนี้ดิฉันนึกถึงหัวเว่ยค่ะคุณเทพชัยจะถึงขั้นว่าแบบจะพยายามซื้อหัวเว่ยเลยหรือเปล่านะคะเพราะว่าก้าวนี้ก็คงคิดไม่ถึงว่าอยู่ๆ Microsoft จะไปซื้อ TikTok นะคะ
ครับ
ก็อาจจะเป็นการคิดให้แบบจินตนาการสุดๆไปเลยนะคะสำหรับความตึงเครียดที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างสหรัฐและจีนผ่านด้านเทคโนโลยีซึ่ง TikTok ก็กลายเป็น สมรภูมิที่เกิดขึ้นได้เห็นการขับเคี่ยวนะคะ
ครับ ก็อย่างที่ได้เคยวิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่าตอนนี้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอเมริกาเกี่ยวกับจีนเนี่ยหรือเกี่ยวกับประเทศอื่นๆที่เป็นคู่ค้าหรือเป็นคู่ปรับของอเมริกาเนี่ยมันจะมีเรื่องของการโยงไปถึงเรื่องการเลือกตั้งประธานาธิบดีปลายปีนี้ตลอดเวลาเลยนะครับ
ค่ะ
กับจีนนี้ก็แน่นอนเป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่ากับบราซิลเนี่ยคุณณัฐานึกไม่ถึงว่ามันก็เป็นเรื่องขึ้นมาได้เหมือนกันที่ไปเกี่ยวโยงกับเรื่องการเลือกตั้ง
โอ้โหตอนนี้กำลังเปิดโปงกันอย่างร้อนแรงเลยนะคะเพราะว่าสื่อสหรัฐก็นำจดหมายของประธานคณะกรรมาธิการด้านการต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยนำออกมาเปิดเผยค่ะว่า ต้นตอของการพยายามไปล็อบบี้เนี่ยเกิดขึ้นโดยเอกอัครราชทูตบราซิลเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำบราซิลนะคะที่พยายามจะไปต่อรองให้บราซิลเนี่ย ลดกำแพงภาษีของเอทานอล ก็คือแอลกอฮอล์ที่สามารถบริโภคได้เนี่ยเพราะว่าบราซิลผลิตเยอะ แล้วก็ต้องการให้บราซิลนี่เป็นตลาดนำเข้าเป็นตลาดนำเข้า
เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ
สินค้าประเภทนี้จากสหรัฐนะคะก็ไปต่อรองว่าต้องการที่จะให้บราซิลเนี่ยลดกำแพงภาษีลง เพื่อที่จะเปิดทางให้ตลาดสหรัฐสินค้าของสหรัฐเข้าไป แล้วก็บอกว่าจะได้ช่วยให้ประธานาธิบดีทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง
ครับ คือตามข่าวที่ออกมาเนี่ย เอกอัครราชทูตอเมริกันประจำ บราซิลนะครับท็อดเชปแมนเนี่ย ไปพูดคุยกับคนสนิทของประธานาธิบดี โบโซราโนนะครับบอกว่าให้บราซิลลดภาษีหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ชาวไร่ชาวนาในเมืองไอโอวาใช่ไหมครับที่ปลูกข้าวโพดปลูกมันฝรั่งทั้งหลายที่เป็น ไอ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการผลิตเอทานอลนะครับซึ่งเป็นพลังงานหมุนเวียนด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยกำลังต้องการที่จะขาย
ค่ะ
สินค้าเหล่านี้เพื่อทำเป็นเอทานอลนะครับแล้วบราซิลเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็ ถ้า ลดภาษีก็ขายได้มากขึ้นก็จะช่วยชาวไร่ชาวนาเหล่านี้นะครับซึ่งก็หมายความว่าคะแนนเสียงของทรัมป์ก็จะดีในกลุ่มคนเหล่านี้ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปลายปีนี้พูดง่ายๆคือ
ค่ะ
ทำทุกอย่างเพื่อที่จะช่วยทำให้ได้คะแนนเสียงจากคนในรัฐไอโอวาตรงนี้นะครับซึ่งก็หมายความว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นไปตามการวิเคราะห์ของสื่อในอเมริกาเนี่ยตอนนี้ทรัมป์ใช้วิธีการเดียวแบบนี้กับอีกหลายประเทศ นะครับเพื่อที่จะทำให้คนอเมริกันมีความรู้สึกว่าผู้นำเขาเก่งผู้นำเขาเจรจาให้ต่างประเทศซื้อสินค้าของอเมริกาได้มากขึ้นโดยเฉพาะสินค้าเกษตรเพราะฐานเสียงของทรัมป์ก็อยู่ในแถบ ตอนกลางของประเทศนะครับถ้าจำได้ก่อนหน้านี้อดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของทรัมป์จอห์นโบลตัน
ค่ะ
ก็เคยเปิดโปงในหนังสือแล้วใช่ไหมครับว่าทรัมป์ถึงขั้นไปอ้อนวอนสีจิ้นผิงนะครับซึ่ง ในภาพที่เป็นทางการแล้วนี่เป็นคู่ปรับกันเลยนะครับแต่ว่าพอเจอกันเนี่ยก็เหมือนกับอ้อนวอนว่าให้ช่วยซื้อข้าวโพดมันสำปะหลังจาก ข้าวโพดกับ สินค้าเกษตรของอเมริกาจากตะวันภาคตรงภาคกลางของอเมริกาเยอะหน่อยนะครับเพื่อให้ คนอเมริกันที่ปลูก ไอ้เกษตรสินค้าเกษตรเหล่านี้เนี่ยขายของกับจีนได้มากขึ้นก็จะช่วยทรัมป์ในการเลือกตั้งปลายปีนี้ด้วย
นี่ถ้าเป็นไปตามที่สื่อรายงานจริงๆนะคะซึ่งต้องรอการตรวจสอบรอการยืนยันข้อมูลก็แสดงว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ก็ไม่ทิ้งทัศนคติความเป็นนักธุรกิจอย่างมากนะคะอย่างที่คุณเทพชัยเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ว่า Art of Deal เนี่ยน่าจะอยู่ในสายเลือดของความเป็นประธานาธิบดีทรัมป์เลยโดยเฉพาะการไปเจอผู้นำของระดับต่างประเทศก็คงจะนึกว่าควรจะต่อรองหรือว่ามีข้อเจรจาอย่างไรเพื่อให้เข้าทางเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์ทางการเมืองซึ่งรายงานจดหมายของคณะกรรมการการต่างประเทศที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะคะก็พยายามที่จะเตือนเอกอัครราชทูตสหรัฐในหลายๆประเทศในช่วงเวลานี้ด้วยว่าไม่ควรที่จะนำเรื่องการเมืองเข้ามาสู่เวทีการทำงานในฐานะที่เป็นเอกอัครราชทูตในแต่ละประเทศซึ่งถือว่าผิดบทบาทของความเป็นนักการทูตนะคะควรที่จะทำงานอย่างมืออาชีพและไม่ควรที่จะ
ครับ
ไปสร้างผลประโยชน์ทางการเมืองให้กับนักการเมืองคนใดค่ะ
ครับแต่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็ได้ออกแถลงการมาปฏิเสธข้อกล่าวหานี้นะครับว่าไม่จริงเลยที่ เอกอัครราชทูตเชปแมนได้ไปอ้อนวอนคนรอบข้างของผู้นำบราซิลให้ลดกำแพงภาษีสำหรับเอทานอลนะครับแต่ก็ยอมรับนะครับว่าเป็นเรื่องปกติที่คนที่เป็นตัวแทนของรัฐบาลอเมริกันนะครับก็คือทูตแหละครับที่จะไปหว่านล้อมพูดคุยเจรจากับรัฐบาลในต่างประเทศโดยเฉพาะในประเทศที่ประจำอยู่เนี่ย ช่วยซื้อสินค้าอเมริกันลดภาษีทั้งหลายเพื่อสินค้าอเมริกันขายในประเทศนั้นได้มากขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่ถ้าบังเอิญไปล็อบบี้หรือไปร้องขออย่างที่เป็นข่าวนะครับในฐานะที่เป็นตัวแทนของทรัมป์เพื่อจะช่วยทรัมป์ในการหาเสียงเนี่ยอย่างเงี้ยผิดเพราะว่ามีกฎหมายอยู่ที่ห้ามข้าราชการประจำเนี่ยในการเข้าไปช่วยหาเสียงให้กับนักการเมืองแต่ว่าทางกระทรวงการต่างประเทศก็ยืนยันนะครับว่า
ค่ะ
สิ่งที่เชฟมันทำเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่ทูตอเมริกันเนี่ยทำอยู่แล้วนะครับ
อาจจะมีเส้นบางๆกั้นอยู่ตรงเรื่องนี้ด้วยนะคะคุณเทพชัยแต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะคะที่เป็นข่าวสร้างความฮือฮากันไปทั่วโลกและเกี่ยวข้องกับการเข้าสู่กระบวนการถอดถอนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยก็คือกรณีที่มีรายงานออกมาว่าทรัมป์ไปร้องขอให้ประธานาธิบดียูเครนเปิดฉากตรวจสอบการเข้าไปลงทุนของลูกชายโจไบเดนในยูเครนนะคะโดยทรัมป์เนี่ยไปต่อรองว่าถ้าเปิดฉากการตรวจสอบหรือว่าให้ข้อมูลกับทรัมป์ก็จะให้ผลประโยชน์ในแง่ของความช่วยเหลือด้านความมั่นคงให้กับยูเครนซึ่งยูเครนก็รออยู่เพราะว่าเป็นช่วงเวลาเปราะบางสำหรับยูเครนนะคะที่ต้องการที่จะมีกำลังมีความมั่นคงทางด้านกองทัพมากยิ่งขึ้นขณะที่ทรัมป์เองก็ต้องการที่จะได้ข้อมูลตรงนี้เพื่อมาตรวจสอบลูกชายของโจไบเดนซึ่งตอนนี้โจไบเดนก็คือผู้แทนของพรรคเดโมแครตเพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
ครับ
แต่ว่า เรื่องนี้ก็ กลายเป็นเรื่องเปราะบางสำหรับทรัมป์ไปเลยนะคะเพราะว่าต้องเข้าสู่กระบวนการถูกถอดถอน
ใช่ครับ แต่ก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนี้ในบราซิลตามที่กล่าวหานี่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะนำไปสู่การ
ค่ะ ค่ะ
กล่าวหาที่เป็นทางการได้แค่ไหนยังไงเพราะว่า ทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็ออกมาปฏิเสธทันควันเหมือนกัน แล้วก็สื่อในบราซิลเนี่ยก็ประโคมข่าวเรื่องนี้กันใหญ่โตมากเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเริ่มต้นจากการเปิดโปงของสื่อในบราซิลก่อนนะครับฉบับหนึ่งก็บอกเลยนะครับว่าโอ้ก็ไปพบปะกับคนรอบข้างของประธานาธิบดีแล้วก็พูดตรงๆเลยนะว่าให้ลดไอ้กำแพงภาษีเอทานอลลงให้ได้เพราะว่าจะช่วยทรัมป์ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่อีกฉบับหนึ่งก็ลงข่าวทันทีเหมือนกันว่าก็โดนตอบกลับมาเหมือนกันว่าคงช่วยอะไรในเรื่องนี้ไม่ได้นะครับนี่ก็เป็นข่าวที่ออกมาจากบราซิล
ค่ะก็ได้เห็นการทำงานของสื่อนะคะในกรณีนี้เพราะว่าหลังจากที่สื่อบราซิลเปิดประเด็นก็มีสื่อของสหรัฐนำมาขยายความต่อนะคะอย่าง New York Times ก็ได้พยายามรายงานเรื่องนี้เช่นเดียวกันก็อาจจะนำไปสู่การตรวจสอบที่เป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นในสหรัฐก็ได้ในช่วงเวลานี้นะคะเพราะว่ากำลังจะใกล้การเลือกตั้งเข้าไปเรื่อยๆแต่ที่สื่อสหรัฐก็พยายามที่จะ ระบุอีกเรื่องหนึ่งก็คือขอให้ระวังบทบาทของรัสเซียให้ดีคุณเทพชัย
ครับ
เพราะว่าอาจจะกำลังมีการวางแผนกำลังพูดคุยกันเพื่อให้รัสเซียเข้าไป มีบทบาทในการเลือกตั้งประธานาธิบดีอีกครั้งในช่วงปลายปี 2020 เนี่ยแหละค่ะ
ครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปเลือกตั้งเมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ย รัสเซียก็ถูกกล่าวหาว่าพยายามเข้ามาแทรกแซงเข้ามามีอิทธิพลต่อเรื่องผลการเลือกตั้งใน ครั้งนั้นนะครับที่ทรัมป์ชนะนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ เราคาดการณ์ได้เลยนะครับว่าจากนี้ไปก็จะมีการปล่อยข่าวในเรื่องของการแทรกแซงการล้วงข้อมูลทั้งหลายเพื่อที่จะช่วยผู้สมัครคนใดคนหนึ่ง
เป็นบรรยากาศทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นในสหรัฐนะคะนอกเหนือไปจากเรื่องของ TikTok ที่ได้เห็นการทำงานระหว่างภาคเอกชนและภาครัฐบาลที่เกิดขึ้นนะคะคุณเทพชัย
ครับ
เพื่อที่จะเข้าไปครอบครองกิจการ TikTok ที่คนมิเลเนียลในสหรัฐกำลังนิยมอย่างมากค่ะสำหรับการใช้โซเชียลมีเดียแอปพลิเคชันนี้ค่ะ และสำหรับอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่กลายเป็นเรื่องโต้เถียงกันในระดับระหว่างประเทศนะคะก็คือที่มาของพีระมิดค่ะคุณเทพชัย
ครับ
<laughs> เพราะว่า อยู่ๆอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีคนดังแล้วก็เป็นเจ้าพ่อสตาร์ทอัพของสหรัฐเนี่ยไปทวิตว่า ไม่เชื่อว่าพีระมิดเนี่ยเป็นคนก่อสร้างเชื่อว่าเป็นเอเลี่ยนเป็นคนก่อสร้างนะคะเป็นมนุษย์ต่างดาวค่ะ
เป็นมนุษย์ต่างดาวเป็นคนสร้างใช่ไหมครับอียิปต์ก็ไม่ยอมแน่นอนคนอียิปต์ก็ไม่มีทางยอมรับทฤษฎีนี้ได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะก็โต้เถียงเลยแล้วบอกว่าอยากพิสูจน์ความจริงเนี่ยขอให้อีลอน มัสก์เดินทางไปชมพีระมิดด้วยตัวเองที่อียิปต์ค่ะ
พีระมิดสิ่งก่อสร้างโบราณที่ต้องใช้ทรัพยากรต่างๆมากมายจนมีความเชื่อกันว่ามนุษย์ไม่ได้เป็นผู้สร้างพีระมิดขึ้นมาเองหากแต่เป็นมนุษย์ต่างดาวที่เป็นผู้สร้างด้วยนวัตกรรมที่ล้ำสมัย เหมือนอย่างที่อีลอน มัสก์ CEO ของ SpaceX ได้ทวีตไปเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมา จนทางอียิปต์ต้องออกมาเชิญให้อีลอน มัสก์ไปพิสูจน์ด้วยตนเองว่าพีระมิดไม่ได้ถูกสร้างจากเอเลี่ยน อีลอน มัสก์ CEO ของ SpaceX ทวีตข้อความว่าเอเลี่ยนสร้างพีระมิดแน่นอนเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งมียอดไลค์มากกว่า 500,000 ครั้งและยอดรีทวีตเกือบ 100,000 ครั้ง ข้อความดังกล่าวของมัสก์ทำให้ราเนีย อันมาซารัฐมนตรีว่าการกระทรวงความร่วมมือระหว่างประเทศของอียิปต์เชิญมัสก์ ให้ไปที่อียิปต์เพื่อจะได้พิสูจน์ด้วยตนเอง ว่าพีระมิดถูกสร้างด้วยมนุษย์ รัฐมนตรีความร่วมมือระหว่างประเทศของอียิปต์ยังระบุด้วยว่าไม่ต้องการให้บรรดาเอเลี่ยนได้รับเครดิตใดๆจากการสร้างพีระมิดโบราณ และหลุมพระศพของผู้สร้างพีระมิดก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ในเรื่องนี้ หลังจากนักโบราณคดีได้พบหลุมศพของฟาโรห์ในช่วงคริสตศักราช 1990 ซึ่งถือเป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ขาดว่าพีระมิดถูกสร้างโดยชาวอียิปต์โบราณอย่างแท้จริง
This is a response from Zahi Hawass
ขณะที่ซาฮีฮาวาส นักโบราณคดีและนักอียิปต์วิทยา
to the millionaire, the American millionaire,
โพสต์วิดีโอตอบกลับไปยังมัสพร้อม
Elon Musk.
ระบุว่า
What you said about the pyramids
คำกล่าวของมัสเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้พร้อมทั้งอธิบายว่าผมเคยพบ
is completely hallucination. All the tombs around the Great Pyramid
หลุมศพ ของผู้สร้าง พีระมิดมาก่อน
mention Khufu Pyramid
ที่แน่นอน ว่าเป็นชาวอียิปต์
and the king himself.
โดยภายหลังมัสก็ทวีตข้อความตอบย้ำความเชื่อของเขาว่า มหาพีระมิดเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุด เท่าที่มนุษย์สร้างขึ้นและมีอายุเก่าแก่กว่า 3,800 ปี ทั้งยังทวีตลิงก์ข่าวเรื่อง The Private Lives of the Pyramid Builders ของ BBC History พร้อมระบุข้อความว่าบทความนี้ของ BBC ให้ข้อมูลสรุปที่สมเหตุสมผลเกี่ยวกับวิธีการสร้างพีระมิด สำหรับพีระมิดนั้น ส่วนมากถูกสร้างไว้เพื่อเป็นสุสานหรือก็คือสถานที่พักพิงสุดท้ายสำหรับราชวงศ์อียิปต์ โดยพีระมิดที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือมหาพีระมิดแห่งกีซ่าซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกจากยุคโบราณ
และทั้งหมดคือทันโลกกับ Thai PBS World สำหรับวันนี้ค่ะ ช่วงนี้คุณเทพชัยยองและดิฉันณัฐฐาโกมลวาทิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ